สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เราจะมาทำอะไรสเน็ก
ทุเรียน
โอ้ยเรามากินทุเรียนพี่น้องจ๋า
อืม
ทุเรียนทุเรียนไปซื้อของมาเนาะค่ะ ก็เลยซื้อมานะคะเพิ่งกลับมาจากไทยก็ยังหิวอีกคือเก่าเลยพี่น้อง
อ๋อ คือ ใช่
อุ้ยเปิดออกมาคือกลิ่นหอมถึงแท้เนาะฮะ
โอ้ย
ไหนคือหอมแท้ไหนกดกดถ่ายรูปได้ ดู เออ มันจะเละไหมนะพี่น้องดูดู กลับมาจากไทยก็ยังหิวคือเก่าพี่น้องจ๋า
แล้ว อุ้ยไม่เลยไม่เลยไม่
นี่ อันนี้ล่ะ นี่ก็ไม่เละเนาะดูเหมือนเละเนาะเน็กเนาะ
อืม
อุ้ย
นะขอแบ่งครึ่งหน่อยนะ
เออ ต้องกินครึ่งกันนะคะ มันมี มันมีน้อยค่ะทุกคนนี่พี่น้องจ๋ารวงใหญ่แล้วก็แบ่งคน
แล้วใครจะกินอันเนี่ย
คืนละครึ่งนะคะเราจะไม่กินเยอะเนาะกินพอหายหิวพี่น้อง
อืม คือหน้ามันหนาวหนาว
มันเละ
เอากินแล้วนะ
ไหน เออโชว์ท่านผู้ชมหน่อยที่เธออ่ะ อือสเน็ก
อืม
<laughs> ขยับมาเด็
เอ้ยผมชอบน่าอร่อยกว่าที่ไทยนะ
อร่อยกว่าที่ไทยเสียงว่าสเน็ก
อืม
ฟินเวอร์
อืม
อืม กล่องนี่ร้อยแปดสิบคนพี่น้อง สลองสลอง <laughs> สลองหนึ่งหมื่น sub กินทุเรียน <laughs> โอ้ยคนอื่นเขาหนึ่งหมื่น sub นี่เขากินอันของแบบ แซ่บๆหรูๆเนอะเน็กเนาะ
อืม
กินกุ้งกินกุ้งมังกรอะไรแบบเนี้ยอะไรที่มันแบบราคาแพงใช่ไหมแต่เราหมื่น sub เรากินทุเรียนนี่ก็ถือว่าแพงสำหรับเราเหรอใช่ไหม <laughs>
เราไปร้านสปาเกตเต้ เราไปซ่า
หมื่น sub นี่แต่ว่ายอดวิวนี่ไม่ถึงหมื่นนะคะยอดวิวแค่ร้อย <laughs> ยอดวิวแค่ห้าสิบหกสิบเองก็ต้องกินเท่าที่จำเป็นนั่นแหละค่ะจะไปเอาหนาใหญ่คือเขาไม่ได้หรอก หมื่นแค่ หมื่นแค่ sub แต่ว่ายอดวิวนี่แค่หน่อยเดียว <laughs> อุ้ยสเน็กเลย
อืม อืม
ดูไห่ดูเม็ดดู เม็ดแบบเนี้ยคือแบบแก่แล้วนะคะไม่อ่อน อยู่กับไทยน่ะพี่น้องได้กินแบบ ไม่ได้กินดีดอกเนาะเนาะ
อืม
บางทีก็อ่อนบางทีก็อะไรแบบ แต่อยู่นี่ก็ โอเคจ้ะ
โอเคมาก
โอเคมากนะคะทุกคนนี่
อืม เปรี้ยว
มันชงจะอันนี้ค่ะตรงเนี้ย มันมันเละ
อืม
อืม
ใครกันนะสุดท้าย
ใครกินอันสุดท้ายฉันให้ถาม แต่อดกินไหมหำ
เออเป็นปีซ่า
<laughs> โอ้ยจุก
ใครกินล่ะ
ใครกินก็แบ่งกันสิคะ
มันก็ยังไงอ่ะ
สเน็กไปไทยน้ำหนักขึ้นกี่โล
สี่สิบ
ปกติเท่าไหร่
สามสิบแปด
<laughs> สามสิบแปดขึ้นเป็นสี่สิบหกใช่ไหม
สี่สิบห้า
สี่สิบห้าเหรอ
ค่ะ
อืม กี่กิโลเหรอพี่น้อง เจ็ดโล นิ้งขึ้นกิโลอะ มันขึ้นสามโลสี่โลนี่แหละ
อืมเจ๊หรอกนะคะ
ลงยากเลยขึ้นแล้วก็
อืม
แต่เด็กหน่อยแป๊บเดียวก็ลงกับคนใหญ่น่ะ ลงยาก
เนี่ย เดี๋ยว แบ่งครึ่งนะ
อืม
แบ่งครึ่งยังไง
อืม
แบ่งครึ่งยังไงอ่ะแม่
เม็ด
แบ่งครึ่งอย่าง อันนี้ดูจะเลยนี่นะแบ่งครึ่งเลย
สเน็ค <laughs> แม่หนึ่งจะเอาอันเนี้ย
โอ้ไม่หนิงได้มากกว่าตรงไป
อืม อืม
ไอ้ไม่กินล่ะ
อืม
เอา ก็มากินล่ะ
อืม อิ่มละ เพิ่งกินข้าวอิ่ม
ขอบคุณ
อืม ดูเด็กน้อยช่างมีความสุขในการกินมากพี่น้อง ดูแค่หน้าตาก็รู้แล้วว่า เมื่อก่อนนะเอาไปเทียบกับคลิปก่อนๆนะพี่น้องกับที่ปัจจุบัน <laughs> ไม่ต้องพูดถึงนะคะว่าขึ้นกี่กิโลใช่ไหมน้องเนยก็ <laughs>
แล้วเอากล่องมามาทำไมเอามาทำอะไรเนี่ย
เอามาลองดิมันไม่มีอันไหน อร่อย โอเคอยู่ค่ะพี่น้องนานๆกินทีไม่ได้กินตลอดหรอก
แพง
ใช่
ดอกแดก
มันก็ถือว่า ไม่ค่อยแพงเท่าไรแต่ว่าถ้ากินบ่อยๆมันก็แพงคือกันนะพี่น้อง <laughs> โอเคหมดยังสเน็คอูกินแบบจูจาดฟาดเบิ้ลมากเลยนะคะทุกคนจ๋า ขอบคุณทุกคนนะคะที่รับชมก็อย่าลืมดูแลสุขภาพตัวเองด้วยนะคะทุกคนจ๋าเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะบ๊ายบายอู้สเน็ค กินแบบอู้หูสุดยอดเอาเสร็จปากหน่อย <laughs> บ๊ายบาย